สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนกับหุ้นนิเคอิรอบบ่ายนะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ แต้ม แต้มสองสอง เปิดนะครับผม เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ เจ็ดเก้า นะ เด่น สามหนึ่ง นะครับ บ่ายนี้ดันตัวเดิมเด่น สามหนึ่ง นะครับ มี สี่สาม ศูนย์สาม เจ็ดสาม สองสาม นะครับผม มากับ สองหนึ่ง นะครับ แปดหนึ่ง ห้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง นะ หลักร้อยใส่หก เมื่อเช้าก็หกนะครับผม ก็เน้นไปที่สาม นะครับ สี่ตัวเน้นไปที่สามนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หกสี่สาม หกศูนย์สาม หกเจ็ดสาม แล้วก็ หกสองสาม สำหรับหุ้นนิเคอิรอบบ่ายนะครับผม ถ้ายังไงตอนนี้แอปนะครับ กู้บัญชี YouTube นะครับ Google Gmail กลับมาได้แล้วนะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตาม ถ้ายังไงก็ตามกันต่อไปนะครับ โชคดีครับ